สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงหญิงพิชญรีวิวอีกแล้วค่ะ ก็ หลังจากที่เราได้จองสินค้าพรีเมียมนะคะของ 7-Eleven ที่รอบนี้เป็นโดราเอมอนนะคะ หญิงพิชญก็ได้กระเป๋ามาแล้วค่ะ เป็น อันแรกนะคะ แล้วก็ตัวอื่นก็คือทยอยทยอยมานะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกระเป๋ากันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราจองมาเป็น ลายผ้าขาวม้านะคะ ให้ดูตัวกระเป๋านะคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าก็ จะมีหูหิ้วสอง นี่หูหิ้วนะคะ แล้วก็ ตัวกระเป๋าเขานะคะ ก็จะมีล้อลากด้วยนี่นะคะก็จะมีล้อมาให้4ล้อ เรายังไม่ได้ประกอบดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูวันนี้เลย ข้างในมีอะไรบ้างเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือ สามารถ ขยายตัวกระเป๋าได้ด้วยนี่นะคะ โอเคนี่ ก็คือพอเรา แกะซิปด้านล่างนะคะ เขาก็จะยืดตัวออกมา นี่เห็นไหม เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ขนาดนี้นะ แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวฐานที่ใส่ล้อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันดูค่ะ น่าจะใส่ ได้กันทุกอันเนาะ ตัวนี้นะ ใส่ยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ นี่มันจะมีสลักนะคะ นี่เพื่อนๆ เราก็ใส่ลงไป ตามร่องแนวของเขา โอ้ ใส่ไม่ยากเลยนี่ เสร็จแล้วหนึ่งอัน แล้วก็อันที่สอง ให้ดูนะคะ ก็คือตัวสลักใส่ตรงด้านที่มันเป็นที่สำหรับเสียบเข้าไปนะคะ นี่ ง่ายมาก เผื่อคนไหนอยากจะ ลากนะคะ โดยที่ ไม่อยากแบกให้มันหนักนะ โอ้ย ง่ายมากเลยอะ ว้าย ตัวนี้นะคะหญิงพิชใช้สแตมป์ ทั้งหมด 299 บาท บวกเงิน 1 บาทนะคะ อันนี้เราใช้ตัวสแตมป์นะ ไม่ได้ใช้แต้ม เพราะว่าแต้มเอาไปแลกเป็นพวก แก้วเป็น เสื่อนะ แต่ว่าของยังไม่ได้ แต่อีกตัวหนึ่งนะ ไอ้ที่เป็นแก้วน้ำกับหูฟัง แบบเนี้ยหญิงพิชไม่ได้แลกนะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าแก้วน้ำเรามีเยอะมากแล้ว แล้วก็หูฟังเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้หูฟังที่เป็นแบบบลูทูธแหละ นี่สำเร็จแล้ว ดูง่ายมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามัน ลากได้ไหม ยังไงนะ ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย จะให้เพื่อนๆดูขนาดของกระเป๋านะคะ แล้วก็ดูว่ามัน ลากได้จริงไหม นี่ นี่นะคะ นี่ที่ลอง เอา หมอนยัดลงไปนะคะ ก็ ถือว่ากระเป๋าเขาก็จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ตัวล้อก็ เลื่อนได้ สนุกเลยนี่ แล้วก็ความเก๋ของเขานะคะ ก็คือตรงนี้สามารถเอาไปใส่ตรง กระเป๋าล้อลากได้ กระเป๋าที่เป็นแบบตัวกระเป๋าเสริมอะเหมือนว่าอันนี้เป็นกระเป๋าสำหรับกระเป๋าเสริมได้ แล้วก็ อันนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นที่ใส่ ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ดู ก็ถือว่าตัวนี้เป็นของที่ แลกมาแล้วก็คิดว่าจะใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสีค่ะ สีน้ำเงินอย่างที่เดียวได้ไปเป็นแรกเลย ก็ เก็บสแตมมาแล้วแหละ ก็ตอนนี้สแตมเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปแลกกันนะคะ ไม่รู้ของหมดหรือยังเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ได้ลายผ้าขาวม้ามาก่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว EP นี้ก็ ขอจบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจก็รีบนำสแตมป์หรือนำคะแนนไปแลกกันได้นะคะ ถ้าช้าหมดก็คือของอาจจะไม่มีให้แลกแล้วนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ